โอ้ไม่ทันไรครับตัดสินกันซะแล้วนะครับทาคุมิ มินามิโนะครับถูกสื่อฝรั่งเศสโจมตีว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวของลีกเอิงฝรั่งเศสซะงั้นนะครับโอ้โห ทุกคนจะว่ายังไงครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ ทาคุมิ มินามิโนะครับอดีตศูนย์หน้าทีมชาติญี่ปุ่นของหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยถูกสื่อแดนน้ำหอมตราหน้าว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวของลีกเอิงในฤดูกาลนี้นะครับ ดาวยิงวัย 27 ปีอย่างมินามิโนะครับยุติเส้นทางค้าแข้ง 2 ปีครึ่งในถิ่นแอนฟิลด์เลือกย้ายไปหาโอกาสลงสนามกับโมนาโกทีมดังของฝรั่งเศสด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ แต่ชีวิตใหม่ไม่เป็นอย่างที่คาดหวังครับเมื่อเขามีโอกาสลงเป็นตัวจริงในลีกเอิงแค่ 2 นัดเป็นตัวสำรองอีก 6 นัดนะครับ แม้ฤดูกาลนี้ก็เพิ่งจะออกสตาร์ทไปแค่ 8 นัดแต่คูติเดียนดูสปอร์ตครับออกมาประมาทหรือว่าออกมาโจมตีทาคุมิ มินามิโนะบอกว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวของลีกเอิงในฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับ สื่อดังแดนน้ำหอมนะครับจัดทำรายงานพิเศษ 5 ดีลยอดเยี่ยมกับยอดแย่ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าชื่อของทาคุมิ มินามิโนะเนี่ยถูกจัดอยู่ในอันดับหนึ่งซะด้วยของดีลล้มเหลวโดยให้เหตุผลว่าใน 9 เกมเขาลงเล่นไป 6 เกม ข้อมูลถึงวันที่ 9 กันยายนและไม่เคยอยู่ในสนามมากกว่า 67 นาที ไม่ว่าจะถูกเปลี่ยนตัวออกหรือเป็นตัวสำรองมินามิโนะดูเหมือนร่างกายอ่อนแอเกินไปมีปัญหาเวลาเข้าปะทะที่ดุเดือดเราถึงได้เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามหลังบทวิจารณ์ที่ถูกเผยแพร่ออกไปครับล่าสุดเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทาคุมิ มินามิโนะสามารถทำประตูแรกให้กับทีมใหม่ได้แล้วหลังมีโอกาสลงสนามเป็นตัวสำรองนาทีที่ 65 ในเกมชนะแรงไป 3-0 นะครับยิงให้ดูไปเลยสำหรับมินามิโนะนะครับโอ้โหไม่ทันไรก็ตัดสินกันซะแล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับทาคุมิ มินามิโนะคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม